ขี้เกียจในภาษามาเลเซียพูดยังไงวันนี้ย้ำคำตอบค่ะคำว่าขี้เกียจในภาษามาเลเซียนะคะคือคำว่า malas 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 ตัวอย่างประโยคค่ะ ฉันขี้เกียจ saya malas <laughs> ฉันขี้เกียจก็ saya malas เขาขี้เกียจ dia malas เธอขี้เกียจ awak malas awak malas saya malas dia malas awak malas นะคะโอเคประโยคต่อไปค่ะ ถ้าเกิดจะบอกว่าอย่าขี้เกียจนะ อย่าขี้เกียจก็ jangan malas jangan malas jangan malas ถ้าเกิดจะบอกว่าวิขี้เกียจอ่ะ ก็คือ malas lah malas lah malas lah ขี้เกียจทำการบ้านอ่ะ โอ้ย malas lah nak buat kerja rumah malas lah nak buat kerja rumah ขี้เกียจทำการบ้านอะ นะคะ แต่ว่าอย่าขี้เกียจเรียนภาษามาเลเซียนะคะ ความจริงแล้วภาษามาเลเซียง่ายมากนะคะ มันอาจจะมีช่วงที่ยากบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจแก่นแท้ของภาษามาเลเซียเนี่ย เราก็จะเข้าใจภาษามาเลเซียได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะไปสอบ พี อาร์ คือเขาไม่ต้องพูดภาษามาเลแบบปรออะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะไม่ต้องแบบเก่งมาก advance อะไรขนาดนั้น คือพอพูดได้ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นไอพอพูดได้ตัวเนี้ยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเรียนลึกอะไรขนาดนั้นเลยนะคะ แค่เรารู้พื้นฐาน เราก็สามารถพูดภาษามาเลเซียได้แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันสมัครวันสุดท้ายแล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้วนะคะ อย่าพลาดกันนะ บ๊ายบาย